นี่แหละครับที่มาของคำว่าเครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบต้อง Honda Civic เอฟ บี คันนี้ครับ รถปี สองพันสิบสี่ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนครับ จะปีใหม่หรือสงกรานต์ป้าข้างบ้านได้ด่าคุณแน่นอนครับ กับคันนี้ Honda Civic เอฟ บี เครื่องเสียงเต็มลำชุดใหญ่ไฟกระพริบ จัดให้ เอฟ ซี ที่โทรเข้ามาถามพี่ต่ายกิตติกู๊ดคาร์ว่ามีรถติดเครื่องเสียงไหมมาแล้วครับ คันนี้เครื่องเสียงอย่างเดียวก็มูลค่าเกือบแสนแล้วครับผม ภายในสวยๆครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหน้าปรับไฟฟ้าครับ เลื่อนสไลด์แบบนี้ ป้าข้างบ้านไม่มีแน่นอนครับ นี่เลยเสียงแหลมคู่นี้ดังหวานใสแสบใจป้าข้างบ้านแน่นอนครับ ชุดเสียงหลังดังไกล ดังบาดใจป้าข้างบ้านครับ นี่นี่ดอกซับชุดใหญ่ ดังสะเทือนตับป้าข้างบ้านแน่นอนครับ เครื่องเสียงดังฟังไกลบาดใจป้าข้างบ้านใครอยากได้คันนี้ทักเข้ามาในเพจของเราพี่ต่ายกิตติกู๊ดคาร์ให้ออกรถศูนย์บาทครับผม สวัสดีครับ